รับมีประเด็นใส่ใจสังคม New ทรูเราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันที่อำเภออินบุรีจังหวัสดสิงห์บุรีกันนะครับหลังจากที่เขื่อนเจ้าพญาจังหวัดชัยนาทได้มีการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนเป็นจำนวนมากเพื่อพ้องน้ำรับกับพายุนะครับซึ่งในขณะน,นี้ในพื้นที่ของบางโฉมสีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันแถววัดโฉมสีนะครับตอนนี้ได้ มีการเลี้ยงดูแลเด็กอยู่80คนซึ่งทางคณะของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมผู้วา่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือน้ำท่วม หลังจากที่ท่านผู้ว่าคนใหม่ได้ลงพื้นที่รับตําแหน่งก็ติดตามสถานการณ์น้ําท่วมในพื้นที่ทันทีเลยนะครับวันนี้มีผู้ใจบุญและสมาคมกสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีนําเรือพร้อมข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปส่งมอบให้กับวัดโฉมสีตำบลชีน้ำ้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่กําลังประสบอุทกภัยโดยมีพระครูปรัดสุรพลประภาโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโฉมสีเป็นผู้รับมอบสำหรับวัดโฉมสีมีเด็กอาศัยอยู่จำนวน80คน โดยพระภิสุสง์ประกอบอาหารให้กับเด็กๆรับประทานนอกจากนี้ยังพบภาพประทับใจกับสื่อมวลชนในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นภาพที่น้องๆนักเรียนภายเรือเข้าไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงคือคุณยายสังวรการจนะวิจิตอายุ86ปีซึ่งเด็กๆจะพายเรือไปดูแลโดยจะเอาข้าว ไปให้สามมืออาบน้ำให้คุณยายซึ่งมีญาติญของคุณยายคอยดูแลอยู่ด้วยแต่น้องๆก็มีจิตอาสา,า,าที่เอื้อเฟื้อมาช่วยแบ่งเบาภาระส่วนลูกของคุณยายทำงานอยู่ต่างจังหวัดจากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ตำบลพระงามอำเภอพมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีคนใหม่ซึ่งวันนี้เป็นการทำงานวันแรก ก็ได้ลงพื้นที่ทำงานทันทีพร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองคนและคณนะได้มอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภูทรขภัยและได้เดินทางไปยังจุดที่ดินสไลด์ซึ่งมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้แม่น้ำเจ้าพยาไหลทะลักเข้าท่วมในหมู่บ้านอีกด้วยจึงประสานให้เจ้าหน้าที่และมีแนวทางคิดก,การกับชนประธานและนายกอบตพระงาม เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาซึ่งนี่คือบรรยากาศน้ําท่วมและผู้ประสบอุทกภ,ภัยน้ําท่วมในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีในพื้นที่ของอําเภอพมบุรีและอําเภออินบุรีนะครับ ซึ่งสถานการณ์น้าก็ยังคงมีน้ําที่ท่วมสูงนะครับเนื่องจากชุมชนเหล่านี้คืออยู่นอกคันนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มและเมื่อมีการระบายน้ําจากเขื่อนเจ้าพยามาก็าจะทําให้มีระดับน้ําเพิ่มสูงขึ้นและท่วมแต่ก็ชาวบ้านเองก็ยังใช้เหลือ ในการออกสัญจรไปมานะครับถึงวันนี้ทางผู้ใจบุญรวมถึงคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านใหม่พร้อมด้วยคณะของสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรี mm hmm. ก็ได้ลงพื้นที่นําข้าวสารอาหาร mm hmm. แห้งมามอบให้กับผู้ประสบอุธกภัยและก็าตามวัดต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ mm hmm. ซึ่งเป็นการช่วยเหลือในยามยากของผู้ประสบอูธกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ